กปร.นำสื่อมวลชนสัญจร สืบสานพระราชดำริ เยี่ยมชมศูนย์บริการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริ และอาคารนิทัศน์พันธ์พฤกษาของบริษัท PTT LNG จำกัดจังหวัดระยอง สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือว่าสำนักงานกปร.นะคะ ได้นำคณะสื่อมวลชนแขนงต่างๆ ในโครงการสื่อมวลชนสัญจร สืบสานพระราชดำริประจำปี 2567 ค่ะ ชมกิจกรรมโครงการศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะ โดยนางสาวสลารีวรรณ ทัพทวี รองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองกล่าวต้อนรับนายวัชระหัศภาคที่ปรึกษาด้านการพัฒนาสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือสำนักงานกปร.กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการสื่อมวลชนสัญจร สืบสานพระราชดำริ และภาพรวมการดำเนินงานของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ศูนย์สาขาและการขยายผลศูนย์เรียนรู้ ผู้อำนวยการโครงการศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริ กล่าวถึงการดำเนินงานและการขยายผลของโครงการศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริ ซึ่งเกิดผลสัมฤทธิ์ในหลายมิติ ตลอดจนการขยายองค์ความรู้ไปสู่ประชาชนและเกษตรกรในชุมชนโดยรอบ พร้อมชมวีดิทัศน์ความสำเร็จของโครงการศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริ โอกาสนี้นะคะที่ปรึกษาด้านการพัฒนาได้มอบโล่ให้แก่ศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริที่ได้รับการขยายผลจากโครงการศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริ ซึ่งสามารถพัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริจำนวน 9 แห่งจากศูนย์เรียนรู้ที่ผ่านเกณฑ์การประเมินทั้งหมด 221 แห่งทั่วประเทศนะคะ จากนั้นคณะสื่อมวลชนได้ชมกิจกรรมภายในโครงการศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริ พร้อมรับฟังบรรยายระหว่างเส้นทางประกอบด้วยอ่างเก็บน้ำดอกกราย บริเวณสันอ่างตามรอยครั้งที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ได้เสด็จพระราชดำเนินมายังอ่างเก็บน้ำดอกกรายและพระราชทานพระราชดำริช่วยเหลือราษฎร ต่อมาเยี่ยมชมการดำเนินงานด้านการประมงประกอบด้วยการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดอาทิการอนุรักษ์พันธุ์ปลาไทยการเพาะขยายพันธุ์ปลาพระราชทานการเพาะพันธุ์ปลานิลแปลงเพศโดยมีเกษตรกรประมงของชุมชนประมงอ่างเก็บน้ำดอกกรายที่ได้รับพันธุ์ปลาจากโครงการรวมให้ข้อมูลนะคะชมงานศึกษาและทดสอบพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับและไม้ฟอกอากาศค่ะอาทิสับปะรดสี หน้าวัวประดับ ลิ้นมังกร บอนสี ไม้ประดับกระถาง ไม้แขวนชนิดต่างๆ พร้อมชมการสาธิตการเพาะขยายพันธุ์ไม้กระถาง และการบังคับการออกดอกพร้อมกันเพื่อการจำหน่าย ชมกิจกรรมงานวิชาการอาทิ การผลิตหัวเชื้อ และก้อนเห็ดเรืองแสงสิรินรัศมี การใช้สารชีวพันธุ์จากเห็ดเรืองแสงสิรินรัศมี ในการควบคุมโรคพืชหรือโรครากเน่าโคนเน่าในทุเรียน ซึ่งค้นพบครั้งแรกจากโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จังหวัดขอนแก่น พร้อมพระราชทานชื่อ เห็ดเรืองแสงสิรินรัศมีนะคะ ต่อมาคณะสื่อมวลชนได้เดินทางไปยังแปลงเกษตรบ้านนายบุญธรรมคชรินทร์ปราชญ์เกษตรเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อชมความสำเร็จในกิจกรรมสวนผักและสวนผลไม้แบบผสมผสาน ซึ่งได้มีการจัดสรรพื้นที่บริเวณที่อยู่อาศัยให้เกิดประโยชน์และคุ้มค่ามากที่สุดค่ะ ปลูกทุกอย่างที่รับประทานได้ และสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ โดยยึดหลักปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก ทำกินให้พอ เหลือค่อยแจกจ่ายและขาย โดยในพื้นที่มีการทำกิจกรรมที่หลากหลายนะคะ เช่น ประมง ปศุสัตว์ พืชผักสวนครัว ไม้ผล เกิดผลสัมฤทธิ์ มีรายได้ไม่ต่ำกว่า 200,000 ถึง 300,000 บาทต่อปีค่ะสำหรับโครงการศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2523 นะคะ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี มายังศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริ อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองพบว่าพื้นที่เดิมของจังหวัดระยองและชลบุรี เป็นสภาพป่าที่ถูกทำลาย ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ รวมทั้งขาดแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร ราษฎรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพการเกษตร และประสบปัญหาผลผลิตตกต่ำ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จึงได้พระราชทานพระราชดำริ สรุปความว่าบริเวณอ่างเก็บน้ำดอกกรายอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง ซึ่งมีพื้นที่ประมาณ 1,300 ไร่ สามารถส่งน้ำมายังพื้นที่ดังกล่าวได้ และทรงแนะนำให้จัดเป็นศูนย์กลางอาชีพการเกษตร และศิลปาชีพพิเศษแก่ราษฎร พร้อมพระราชทานแนวทางการพัฒนาไว้ 4 ประการคือ 1. ให้พัฒนาด้านการเกษตร โดยเฉพาะด้านปศุสัตว์และการประมง เพื่อการบริโภคและสำรองอาหารไว้ในยามวิกฤต 2. ให้มีศูนย์ฝึกปฏิบัติการด้านการประกอบอาชีพ โดยมีแปลงสาธิตของราษฎรตัวอย่าง โดยปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ควบคู่กันไป 3. ให้จัดเป็นศูนย์กลางส่งเสริมการเลี้ยงปศุสัตว์ โดยให้ราษฎรยืมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีไปผสม หรือเลี้ยงแล้วส่งลูกคืน และ 4. ให้มีศูนย์พัฒนาการเกษตร ประชาชนจะได้ศึกษาและเยี่ยมชม เพื่อนำไปเป็นแบบอย่างการดำเนินงาน ปัจจุบันโครงการศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริ ได้ดำเนินงานถ่ายองค์ความรู้ผ่านการฝึกอบรมที่ทันสมัยกว่า 8 หลักสูตร ที่ปรับเปลี่ยนหมุนเวียน รองรับผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาได้ถึง 25,000 รายต่อปีค่ะ จากนั้นนะคะสื่อมวลชนได้เดินทางไปยังอาคารนิทัศน์พันธ์พฤกษาของบริษัท PTT LNG จำกัด อำเภอเมืองจังหวัดระยอง โดยมีนายรัตติกูลปิยวงศ์วานิชกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท PTT LNG จำกัดกล่าวต้อนรับ และกล่าวถึงความร่วมมือระหว่างบริษัท PTT LNG จำกัด กับสำนักงานกปร.โดยศูนย์บริการการพัฒนาขยายพันธุ์ไม้ดอกไม้ผลบ้านไร่ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ในการดำเนินการวิจัยการใช้ประโยชน์จากการนำความเย็นที่เหลือทิ้ง จากสถานีรับจ่ายก๊าซธรรมชาติเหลว หรือ LNG มาใช้ในการพัฒนาประสิทธิภาพ ในกระบวนการผลิตพืชเมืองหนาว และถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่ผู้ปลูกและเกษตรกรในประเทศไทย พร้อมชมวีดิทัศน์กระบวนการผลิตไม้ดอกเมืองหนาว โดยการใช้พลังงานความเย็นเหลือทิ้งจากการเปลี่ยนสถานะก๊าซธรรมชาติเหลว LNG มาใช้ประโยชน์ในการวิจัยพืชเมืองหนาว และพืชเมืองร้อนของศูนย์เลิศพัฒนพฤกษ์โดยได้ชมแปลงปลูกไม้ดอกและพืชเมืองหนาว ตลอดถึงพืชอื่นๆ อาทิ ดอกทิวลิป ไฮเดรนเยีย และต้นวาซาบิสำหรับโครงการสื่อมวลชนสัญจรสืบสานพระราชดำริที่สำนักงานกปร.จัดขึ้นในครั้งนี้นะคะ มีเป้าหมายเพื่อเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนแขนงต่างๆ ได้ถ่ายทอดเรื่องราว พระมหากรุณาธิคุณ และพระราชปณิธาน ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงสืบสานรักษาต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตามที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระราชทานไว้ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและสร้างประโยชน์สุขให้แก่ประชาชน และประเทศชาติอย่างอเนกอนันต์สำนักงานกปร.ในฐานะหน่วยงานกลางในการดำเนินงานสนองพระราชดำริ และเผยแพร่ผลสำเร็จจากโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จึงได้จัดโครงการสื่อมวลชนสัญจร สืบสานพระราชดำริขึ้นนะคะ เพื่อเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารไปสู่ประชาชน ตลอดจนกลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่ ให้ได้รับความรู้ความเข้าใจ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากยิ่งขึ้น นิราชทิพย์ศรี พิทยาทิพย์ศรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอินรายงาน